What am I doing here? I'm longing for you, dear. If we could look to the stars, maybe life wouldn't be so hard. We were this close to another ending, but too far from the start. We were this close to another story, but we drifted apart. Oh, I think I lost my way. And no, I'm not, I'm not.
วันนี้เราจะไปไหนแต่เช้าครับ
วันนี้เราจะไปโอ๊ะป่อยค่ะ ตลาดโอ๊ะป่อยค่ะ
วันนี้ไปตลาดรถปล่อยเนาะเพราะว่า
ใช่แล้
เขาเปิดเป็นวันแรกหลังจากปิดมานานมากแล้ว
ว ใช่เขาปิดน่าจะประมาณเกือบปีได้แล้วนะตลาดโอ๊ะป่อยนะคะทุกคน
เกือบปีนะครับตลาดรถปล่อยเป็นตลาดชุมชนนะครับ
ใช่แล็้ว
ก มีชื่อเสียงของจังหวัดราชบุรี แล้วก็สวยงามมากครับแต่ว่าด้วยพิษโควิดเนาะก็ปิดไปประมาณเกือบปีแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ใช่เป็นปีเลยอ่ะ
อ่าวันนี้เราจะพากันไปที่ แต่ยุค เก้าสิบ ไหมครับอารมณ์
สุดๆเลยค่ะ
รถขับดีมากเนาะ
สบายเลยอ่ะ ถ้าแบบเป็นเป็นคนตัวเล็กๆนะขับได้สบายเลยแล้วก็ พวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การมองเห็นอ่ากว้างค่ะ
ทัศนวิสัย
ดีเลยนะคะ
รถคันนี้ก็ซ่อมมาหมดแล้วเก็บงานมาเรียบร้อย
เก็บเก็บมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
ทั้งสีทั้งภายใน
พร้อมขับมี
เครื่องยนต์ก็พร้อมขับพร้อมขับแล้วเนาะ
มี มีเต็นท์ด้วยสำหรับแบบใครเป็นสายแคมปิ้งนะ โอ้ดีเลยค่ะ
เอ่อ
ขับสบายจริงนะ เพราะว่าหัวเนี่ยมันสูง ข้างบนมันสูงนะคะ
แอร์เย็นเชียบคันนี้
แอร์เย็นมาก
ช่วงล่างดีเปลี่ยนโช้คมาหมดแล้วเรียบร้อย
อ่า ใช่ช่วงล่างดีแอร์เย็นค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ขับมาเรื่อยๆ อากาศดีมากค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ใกล้ๆใกล้ๆถึงแล้วเนาะ
ใช่ครับใกล้ถึงตลาดรถปล่อยแล้ว
โอ้ ใกล้ถึงแล้วค่ะ
วันนี้เรามาสายไปหน่อยเพราะเราเอาติ๊ติ๋วมา
ใช่เพราะว่าอ่าขับได้แบบว่า ชิลๆหน่อยอย่างนี้นะคะ อู้เนี่ยอากาศดีมากเนาะ
ใช่
ประมาณประมาณสิบหกถึงสิบแปดองศานะคะ แต่ว่าหนาวเลยอะ
โอ้นี่คนเยอะมาก
หนาวหนาวลมมากเลยอะหนาวเลยนะคะทุกคนค่ะ วันนี้คนเยอะเนาะ
วันนี้คนเยอะครับ
อุ้ย น่ารักจังเดี๋ยวเราให้เราดูนะคะ
โอ้น้ำสวยมาก
ตลาดคนเยอะอะน้ำ
พามาแล้วพามาแล้ว
น้ำล้นเลย อ้าวพระมาแล้วเหรออันนี้เรามาช้าไปใช่ไหม ไปเขาบอกแล้วเขาบอกแล้ว เขาบอกแล้วนะคะ ที่จอดรถไม่มีมีเพียงพอเนอะเพราะว่าที่จอดที่จอดรถค่อนข้างเยอะนะคะ
เรามาทันใส่บาตรด้วย
ทันไหม
เรามาทันใส่บาตร
เราจะได้ใส่ไหมเนี่ยโอ้
ต่อคิว
หนาวเนอะอากาศหนาวมากเลยค่ะคุณ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูพระนะคะ เราคงอาจจะไม่ได้ใส่เพราะว่าที่ใส่บาตรน่าเซตใส่บาตรน่าจะหมดแล้วค่ะ หมดแล้วจริงๆด้วย แต่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดู
ซื้อได้ตรงโน้นค่ะ
อ้าวซื้อได้เหรอ
อืม
อุ้ยสวยจัง สวยเนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินนะคะ แล้วก็มีนั่งทานอาหารแบบนี้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เราต้องไปใส่ที่รักเราต้องไปใส่บาตรกันไหม
น่าหนักค่ะเขาใส่
เราได้เซตใส่บาตรมาแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ เซตละสี่สิบเก้าบาท แต่ถ้าอยากทำบุญมากกว่านั้นก็สามารถหยอดตู้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่บาตรก่อนเนาะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ ไปกัน อันนี้นะคะเป็นเซตชาตอนเช้านะคะ ที่นี่ก็จะขายเป็นเซตแบบนี้เลยค่ะ นี่มีหนึ่ง หนึ่งกาแล้วก็มีแก้วนะคะ ให้เราได้ ดื่มชากันตอนเช้านะคะ แล้วก็ เราสามารถซื้อขนมหรือว่าซื้ออะไรก็ได้นะคะ มานั่งทานตรงนี้ได้เหมือนกันค่ะ อากาศหนาวเหมาะกับชามาก
อันนี้อ่ะ อันนี้ลูกนี่ใส่นี่เลยก็ได้ลูกอ่ะ
เรื่อยนะฮะแต่
ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทุกท่านที่เข้ามาตลาดนะครับก็ขอให้ปฏิบัติตามกฎนะฮะ
สวยสวย อันนี้เป็นขนมบ้าบิ่นโบราณ ที่เขาใช้ใบตองห่อ
คือใส่แมสตลอดเวลานะครับ
แล้วก็ย่าง
แล้วก็ล้างมือนะฮะก็พยายามนะฮะ
ทำยากนะ เมื่อกี้ไปแอบดูมา มันไม่ได้เหมือนร้านที่เราเคยกินกันที่เขา
เว้นระยะห่างเว้นระยะห่างกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะฮะสถานการณ์เรา
จะ มีกระทะ แล้วก็
ตอนนี้ก็คลี่คลายขึ้นมาเยอะนะครับ
ย่างบนกระทะเลย แต่เนี่ยใช้ใบตองค่ะ
ก็หวังว่ามันจะหมดไปนะฮะตอนนี้นะครับก็
ย่างบนใบตองเลย
จะให้นะฮะ
หอมมากอร่อย
ทุกท่านนะฮะก็
ให้พี่หมี
ธรรมชาติบางครั้งก็ทรุดโทรมไปนะฮะ
กินโชว์หน่อย อันนี้เป็นไก่ข้าวเหนียวไก่นะคะ
ก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะ
ข้าวเหนียวไก่อบโอ่ง
ที่เข้ามาในตลาดโอ๊ะป่อยแล้วนะครับเดินกลับไปนะฮะทุกท่านก็ติดไม้ติดมือ
อืม เป็นไง
อืมอร่อย
นะฮะตลอดเวลา
อร่อยไหม
อร่อยน้ำจิ้มอร่อยครับ
ตลอดเลยนะฮะ ฉะนั้นตรงนี้เองนะครับเป็นสิ่งที่พวกเราชาวตลาดทุกท่านนะฮะ
มีน้ำจิ้มแล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะ
ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะแต่ก็เน้นย้ำเน้นย้ำนะฮะที่ท่านสามารถชิมช็อปแคะได้เลยนะครับแต่ละร้านก็
อืม อร่อยครับ
อร่อย
จะประดับไปด้วย
ตรงนี้สวยนะ อืม โอ้ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะไปที่ร้านอาทีไทม์ไม่ใช่สิ เป็นรีสอร์ทอาทีไทม์นะคะ ที่เขามีคาเฟ่ Deep Hop Camp ชื่อว่า Deep Hop Camp
ใช่ครับ
จะเปิดวันนี้วันแรก เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันค่ะ
ครับเจอกันที่นู่นเลยครับ
ไปเจอกันที่นู่นนะคะ ตรงไหนดีคะ
ข้างในเลย
ใจเย็นๆแจ็ค สวัสดีค่ะ พอแล้ว น้ำลายเต็มเลยเนี่ย โอ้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 พอแล้วพอแล้วพอแล้วแจ็ค อะไรอะไร เอาไป กลัว ได้ค่ะ แจ็คเป็นอะไรเนี่ย อะไรที่ ได้ขนมเปล่า แจ็คเอาขนม ข้างในอดิธรรมรีสอร์ทเนี่ยจะเป็นคาเฟ่ที่ชื่อ Dip Cop Camp นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบว่าวิวเขาเรียกว่าวิวริมแม่น้ำนะคะ แล้วก็ เป็นต้นไม้แบบปกคลุมสวยมากอากาศดีมาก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 ๆเลยนะคะ นี่ข้างในก็จะเป็นที่เนี่ยนะคะก็จะเป็นกาแฟดริป อย่างนี้เลยที่เรากินกันให้ดู กาแฟดริปอะมีให้เลือกแบบเกือบทุกสายพันธุ์เลยนะ ถ้าใครชอบแบบเป็นแบบไหนแนวไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ อืมเนี่ยหอมมาก แล้วถ้าคนที่สนใจน้องซูซูกิคันนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ล่างข้างล่างลิงก์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่รายละเอียดไว้แค่กดลิงก์แค่นั้น เดี๋ยวเราจะใส่รายละเอียดของรถไว้ให้แล้วก็รายละเอียดต่างๆนะคะ จะบอกว่าคันนี้ขับดีมากเหมาะกับสายแคมปิ้งมากที่แบบเล็กๆกระทัดรัดนะคะ เอาไปตั้งแคมป์แบบนี้ได้เลยนี่นะคะ มี หลังคาให้แบบนี้นะคะ นี่แล้วก็นั่งชิลๆแบบนี้ได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมติดตามเพจ Hazel Eye อย่าลืมติดตาม YouTube นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย